สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ มื้อนี้แม่ปอปา สิพาเข้าสวน บ่แม่นสวนดอกจ้ะมื้อนี้มาเอา ปุ๋ยอยู่ ทุ่งนาบ้านของ นางแมวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นหมักไว้ประมาณปีที่แล้วแล้วเนี่ยที่แม่ปอปาขุดอยู่นี่ก็คือเพิ่นหมักไว้แล้วก็ต้องขุดตากแดดท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้แดดยังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยขุดก่อนที่ฝนสิตกก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าขุดจะต้องเอาไปใส่ ข้าวของที่เรามีอยู่พืชผักที่เรามีอยู่เนาะใส่ขี้ควายกับขี้งัวนี่แหละท่านผู้ชมดีกว่าเราไปใส่สารเคมี สารเคมีปุ๋ยยูเรียก็อยู่ที่ 1,180 บาท พันบ่แม่น 1,180 จะเว้าไปอิหยัง 1,680 แต่เพิ่นบอกว่าอีกหน่อยก็ขึ้น 1,800 แล้วว่าซั่นว่า บัดนี้สู้บ่ไหวดอกท่านผู้ชมก็เลยต้องมาเอาปุ๋ยคอกจริงๆก็ต้องการเอาปุ๋ยคอกอยู่แล้วเนาะ จริงๆแล้วต่อไปจะซื้อขี้ไก่อัดเม็ด ถุงละ160 150เองเพิ่นว่า160ถือว่าก็ถูกเดะแล้ววันนี้บ่ต้องมาเอาขี้ควายดอกเพราะว่าขี้ควายหนึ่งเรามาเอาตั้ง2มื้อเราจั่งค่อยสิได้ไป ทั้งเบิดเนี่ยเอา ทั้งเบิดเอาไป30กระสอบท่านผู้ชมเพื่อที่จะไปใส่ข่าตะไคร้นี่ล่ะแต่ว่าถ้าเราสั่งขี้ควายเพิ่นก็มีขายอยู่ดอกตะกี้ อาจารย์ดวงจันทร์เลาก็ไปซื้อตลอดบ่แม่นแต่กี้ดอกทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วหมู่บ้านนั้นเพิ่นก็เฮ็ด ธ.ก.เฮ็ดอันเงินกลุ่มของหมู่บ้านเพื่อสิผู้ใดก็เอาปุ๋ยขี้ควายขี้งัวที่ผู้ใดมีเอาไปไว้ให้กลุ่มชาวบ้านที่เอาไว้ขายถุงละ28บาทท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเราซื้อเอาก็ได้ถุง28บาทละแต่อันนี้ บ่ต้อง บ่ถึง28บาทเราไปกรอกเองอิหยังเอง การ เพิ่นบอกว่าให้เหมาทั้งอัน คอกเลยให้เหมาทั้งคอกเลย1,100แต่ว่ามันสิเอาได้เท่าใดก็เอาเพราะว่ามันเปียกหลายท่านผู้ชมเพื่อสิเอาไปเฮ็ด
เขาบอกให้ข่อยว่า ข่อยเมียข่อยก็มาเว้า เขาบอก
อันหว่านให้มันงามให้มันหยังแม่นบ่ แต่ว่า ก็ต้องมาเสียเวลาตักเอาอีกเป็น2มื้อเราจั่งค่อยได้30สอบ ก็เลย
ลืมจั่งใดเขาก็บ่ตั้งใจเอามาแหมแม่
ต่อไปสิใช้ปุ๋ยอัดเม็ดแล้วมันสิเป็นจั่งใดได้ผลดีส่ำใดเพราะว่าปลูกทั้งเบิดเกือบ10ไร่แล้วแม่นบ่จ๊ะ บัดนี้แม่ปอปาก็ต้องเอาปุ๋ยอยู่จั่งซี้มาตักอยู่ เป็น2มื้อท่านผู้ชมตักได้30กระสอบแล้วก็ยามมื้อเช้าก็เอาไปใส่ อันนี้เลยเอาไปใส่ ตื่นเช้ามาก็ต้องเอาไปใส่ล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้คือตัก เรียบร้อยจ้าท่านผู้ชมเอามาใส่ข่าที่ปลูกใหม่ ก่อนที่มาจากกรุงเทพฯ ประมาณ 5-6 เดือนแล้ว ข่า เพราะว่านี่ข่าก็คือใส่สามสี่ถ้วย สี่ถ้วยท่านผู้ชม ข่าปลูกใหม่ ข่าปลูกก่อนก็นู่น ประมาณ 7-8 เดือนแล้วท่านผู้ชม ประมาณเหลืออยู่ประมาณไร่หนึ่ง เพื่อจะไปขยายอีก อันนี้กำลังเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ ประมาณ 4 เดือน 5 เดือน ประมาณถึง 6 เดือนดอก บัดนี้แม่ปอปาสิบอกท่านผู้ชม คนใดที่สนใจข่ากับแม่ปอปาเด้อ ให้ทักไลน์มาเด้อจ้าเด้อ ไม่ใช่ทักไลน์ ทักเบอร์โทรมาเด้อ เพราะว่ามีคนทักอยู่ในเฟซอยู่ เพิ่นต้องการข่า บ้านใกล้เคียงอยู่บ้านใดก็ซ่างเด้อจ้าเด้อ ทักแม่ปอปามา ก็โทรหาแม่ปอปาโดยตรงเลยค่ะ ขายโลละ 40 บาท สายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ ขายบ่ได้หลายดอก เพราะว่าสิเอาไว้เฮ็ดสายพันธุ์ ขายก็ได้จำนวนหนึ่ง ถ้าเอาหลายอีหลีก็คงสิขายบ่ได้ แต่ตะไคร้น่ะขายได้อยู่จ้ะ ตะไคร้ก็ขายอยู่ ขายสายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าข่านี่ก็ขายสายพันธุ์อยู่ที่ราคา 40 บาทเนาะ พร้อมปลูกได้เลยจ้ะท่านผู้ชมจ๋า 062-321-4595 เบอร์แม่ปอปาเองนะจ้ะ 062-321-4595 เด้อจ้ะเด้อ อันนี้แม่ปอปาก็ใส่ เช้ามาก็คือว่าไปเอาปุ๋ยใน 2 มื้อ บัดนี้เช้ามานี่ก็มาใส่ปุ๋ยให้เบิดได้ 30 สอบท่านผู้ชมจ๋า เพราะต้องใส่ให้เพิ่นสวยงาม แต่ก็เสียหญ้า ทั้งเบิดเฮ็ดกันเบิดอยู่นี่ เสียหญ้าบ่ทันได้แล้วดอกท่านผู้ชม แล่นเสียหญ้าแล้วก็แล่นขายของแหน่ เอาของไปเก็บไปขายแหน่ เสียหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยจั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ดีมากเลย บ่ต้องได้ว่าง บ่ต้องได้หยังท่านผู้ชม เวลาน้อยมาก ขอเวลาแหน่จ้า บ่ยืมดอก ขี้คร้านใช้ ขอซื่อๆ เด้อจ้าเด้อ นั่นล่ะ แม่ปอปาก็ใส่จนแล้วท่านผู้ชม แล้วทั้งหมด 30 กระสอบนั่นแหละ เช้านั้นก็คือใส่บักหลวงบักหลายไปเลย เพราะว่าหนึ่ง ปุ๋ยขี้ควายก็เป็นปุ๋ยที่มีประโยชน์ต่อพืช ไอ้นี่อยู่แล้ว ต่อดินอยู่แล้ว บ่มีปัญหา ปุ๋ยพวกเคมีน่ะ แม่ปอปาบ่ชอบใส่ปานใด เพราะว่าบ่ชอบใส่เพราะหยัง หนึ่ง แพงจ้ะ สอง ดินเฮาสิเสียเบิด นั่นแหละ ป่าใหญ่นี่จะเอาไว้ปลูกของ ปลูกอีก ตั้งแต่เนาะ ขยาย ให้พี่ติ๋มลาวเสียหญ้า แม่ปอปาก็ใส่ปุ๋ยไป ลาวเสียหญ้า เพราะว่าบ้านนี่หญ้ารกหลายพุ้นนะ บ้านได้เก็บอิหยังเรียบร้อยเรียบหยังเลย แต่เพราะนี่ล่ะ กระสอบที่ปุ๋ยขี้ควายเอามาเนาะจ้ะเนาะ ทั้งหมด 30 กระสอบ ต้องใส่ให้เบิดนี่เด้อจ้ะ นี่ล่ะ ใส่ให้เบิดเลยท่านผู้ชม ขี้ควายเพิ่นก็งามๆ เด้ ขี้ควายเพิ่นดีๆ นี่ขี้ควายมัดปากจุ่มมาจั่งซี้แหละ แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งบ่ค่อยแห้งปานใดจ้ะ แต่เจ้านี้แห้งมากๆ เลย เต็มถุงก็ยกได้ แต่ธรรมดาธรรมชาติเต็มถุงยกบ่ได้เด้ เพราะมันแห้งมาก นี่ล่ะท่านผู้ชมจ๋า ใส่ปุ๋ยใส่หยัง งานของแม่ปอปานี่ อุ้ย บอกได้เลยว่าสนุกมากๆ เลย สนุกที่แบบว่าเฮาบ่ต้องไปเล่นกับชีวิต เฮ็ดไปตามที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ ม่วนไปหน้า นี่ขี้ควายเพิ่นเห็นบ่ ขี้ควายเพิ่นโอเคมากๆ เลยอะ แบบเป็นผงๆ เป็นฟูๆ ขึ้นมา บ่ค่อยมีดินเลยเนาะ เนี่ย มีแต่ขี้ควายขี้งัว ดีคัก นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่ปอปาก็อยากฝากท่านผู้ชมว่า ให้ท่านผู้ชมปลูกโลด ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ เดี๋ยวสิพาไปขายเอง มีตลาดรองรับ มีหยังเบิดทุกอย่าง บ่มีพันธุ์ก็มาซื้อกับแม่ปอปานี่ ตะไคร้ก็ขายพันธุ์ ข่าก็ขายพันธุ์เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าก็ขายได้เท่าที่เจรจากันว่าสิต้องการเท่าใด แต่ว่าขายมากๆ มันก็สิเบิดเนาะ ข่าก็สิเอาไว้ขยายอยู่ 10-20 ไร่อยู่เนาะ มันก็สิมีอยู่ให้ แต่ว่าให้ได้บ่หลายจ้ะ นี่อันนี้รุ่นน้อยกำลังขึ้นมา รุ่นใหญ่ที่ 7 เดือนแล้วนี่ ได้อีก 2 เดือนยังค่อยจะเอาไปปลูกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ใส่บำรุงเพิ่นไว้ก่อน เป็นน้ำหยดอันนี้ แต่ว่าถ้าปลูกอยู่ที่อยู่สวนข้างนอกอะ เป็นไร่ๆ จั่งซี้ บ่ใส่น้ำหยดดอก ยกคลองขึ้นก็สิปลูกอยู่ใต้คลองท่านผู้ชม เพื่อสิปล่อยน้ำลงคลองได้ แบบว่ายกคลองแบบว่าคือจั่งเพิ่นปลูกมันเนี่ย แต่บ่ต้องยกสูง แล้วก็ปลูกริมๆ ได้เลยจ้ะท่านผู้ชมจ๋า นี่ล่ะแม่ปอปาก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยท่านผู้ชม อยากแปลงร่างกันได้กับพี่ติ๋ม อยากแปลงร่างกันได้ เพราะว่าหนึ่งอยากเอาตะไคร้ไปขายอีกแล้ว เพราะตะไคร้มีคุณหมอสั่งตะไคร้อยู่ สิตัดให้เพิ่นอยู่ท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นสิสั่งเป็นสายพันธุ์ จะเป็นเอาพันธุ์ไปปลูกจ้ะ มาที่นี่ ใส่ปุ๋ยให้แล้วนี่ ก็สิไปกินข้าวกินน้ำเสียหญ้าต่อเนาะ ท่านผู้ชมจ๋า แม่ปอปาก็อยากฝากท่านผู้ชมว่า ผู้ใดที่สิเฮ็ดรีบเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ่รีบเฮ็ดนี่บ่ได้เด้ บ่มีของไว้กินไว้บริโภคไว้ขายเด้อ เอาไว้ขายเจ้าของดีที่สุด ขายเจ้าของดีกว่าเฮาไปซื้อคนแพงพร้อม แม่นบ่ แม่ปอปาว่าปลูกไว้อยู่ไปกินก่อนก็ได้ แล้วก็ที่เหลือค่อยขยับขยายขายท่านผู้ชมจ๋า นี่ล่ะแม่ปอปาก็ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ปอปาแหน่เด้อจ้าเด้อ แม่ปอปาก็สินี่ก่อน บัดทีนี้ไปหากินข้าวกินน้ำ ใส่เบิด 30 กระสอบนี่ ไปหากินข้าวกินน้ำ เพื่อสิเสียหญ้าต่อเนาะจ้าเนาะ จ้า มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า บ๊ายบาย